คลิปนี้ผมจะสอนวิธีการ ตัดเล็บแมวด้วยนี่ครับนี่กรรไกรตัดเล็บของคนธรรมดาทั่วไปนะครับมาดูนะครับวิธีการตัดเนี่ยทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องจับแมวนะครับนี่มาไว้แบบนี้ก่อนครับนี่พับห่างมันไปนะครับ ให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ ต้องเล่นกับมันด้วยครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันวิ่งหนีครับนี่ต้องเกาให้มันเคลิ้มก่อนครับ นี่ เกาให้มันเคลิ้มก่อนนะครับนี่เดี๋ยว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 มันวิ่งไปครับนี่ นี่ครับ จากนั้นนะครับต้องทำการล็อกมันให้แน่นๆนะครับนี่วิธีนี้เนี่ยถ้าทำคนเดียวต้อง อ่าต้องทำด้วยความระมัดระวังหน่อยนะครับนี่ แล้ววิธีการตัดเนี่ยเราจะตัดแค่ตรงปลายมันออกนะครับ ตัดตรงปลายออก อ่าเรามาดูนะครับว่าถ้าทำคนเดียวจะทำยังไงนะครับดูนะครับ อย่าให้มันกลิ้วนะครับอย่าให้มันโกรธอย่าให้มันลมเสียครับเดี๋ยวมันข่วนเราเดี๋ยวมันวิ่งหนีครับนี่ นี่นะครับเราจะบีบแบบนี้นะครับ นี่บีบแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวไม่เห็นเดี๋ยวผมเปิดอีกกล้องหนึ่งดีกว่า นี่นะครับเราจะบีบแบบนี้นะครับนี่บีบให้ นี่ดึงแบบนี้ออกมานะครับนี่ เล็บมันก็จะออกมาแบบนี้ครับ แล้ววิธีการตัดนะครับเราจะตัดแค่ตรงปลายนะครับดูนะครับ อ่าหนึ่งไปแล้ว อย่าลึกนะครับถ้าหากว่ามันเจ็บเนี่ยมันจะวิ่งหนีหรือมันจะข่วนเราเลยนะครับนี่ ตัดแค่ตรงปลายนะครับคือเราอ่าอ่าอ่าจะไปแล้วไปแล้ว อ่าใจเย็นๆครับทั้งหมดมีห้านะครับฝั่งละห้า อ่าไม่เอาไม่ไปไม่เอา นี่ครับมันเริ่มรู้ตัวแล้วครับว่าเราแตะเล็บมันครับนี่มันจะไปแล้วต้องยื้อมันไว้ครับ มันจะหาทางไปอยู่ครับนี่แต่ว่าเราล็อกมันอยู่ครับมันไปไม่ได้ครับนี่ นี่ครับ อ่ะฝั่งหนึ่งอย่าอย่าอย่ารีบไปดิเดี๋ยวอยู่ก่อน ฮ่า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  อย่ารีบเดี๋ยว นี่ครับต้องจับให้แน่นนะครับนี่ อ่าหนึ่ง สองถ้าใครแชมป์เนี่ยสามารถทำเร็วๆได้นะครับ โอเคครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับดูนะครับ ดูแบบแบบ close up นะครับนี่นี่ นี่ครับเมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่นี่ เห็นไหมครับจะได้แบบนี้นะครับเมื่อเราตัดเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ครับเมื่อตัดแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเคครับดูครับดูโอ้โหโดดไปเลย นี่นะครับเมื่อถ้าหากว่าเราไม่ตัดเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับดูครับ นี่เอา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  เอาเอากัดเฉยกัดเฉยเอากัดกัดเข้าไปเอาเอากัดเอา โมโหอะไรมาวะเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้โหโกรธครับตัดตัดเล็บแล้วโกรธครับดู นี่ครับถ้าไม่ตัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับดู แม่ เละหมดเลยครับเสื่อดีๆโอ้โห